ประเทศญี่ปุ่นนั้นถือว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดมหึมา หรือบางคนน่ะเรียกว่าเป็นธุรกิจระดับแสนล้านเลยนะ แต่วิธีคิดหรือว่ากฎเกณฑ์อ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกับประเทศทางฝั่งยุโรปนะ คือมันก็ไม่ได้ถูกกฎหมายแบบ 100%น่ะ แล้วที่เห็นกันเยอะแยะอ่ะเรียกว่าจะกลายเป็นสินค้าโอท็อปของประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้ถูกกฎหมายเหรอเนี่ย คือเล่าแบบสรุปเลยนะ มันคือการปิดตาข้างหนึ่งของรัฐ คือในช่วงทศวรรษที่ 1980 มันก็จะมีหนังผู้ใหญ่ที่เหล่าบรรดาผู้ผลิตนั้นผลิตออกมา แต่ไม่ได้มีการร่วมเพศจริงๆ ก็เลยถือว่าไม่ผิดกฎหมาย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือในช่วงทศวรรษที่ 1990 นี่แหละ ที่ต้องการจะมีเซ็กกันจริงๆในหนัง เพราะมันอาจจะเข้าถึงบทบาทเข้าถึงอารมณ์ได้สมจริงกว่า แต่ประเด็นหรือว่าหัวใจสำคัญของมันอยู่ที่คำนี้เลยก็คือเซนเซอร์ เพราะเมื่อมีการเซ็นเซอร์กฎหมายญี่ปุ่นก็จะเหมารวมอัตโนมัติว่านักแสดงไม่ได้มีการร่วมเพศกันจริงๆ แม้ว่าใครๆก็รู้ว่ามันเป็นยังไง คือทุกวันนี้เราอาจจะคุ้นชินไปแล้วว่าหนัง AV กับประเทศญี่ปุ่นเรียกว่าเป็นของคู่กัน แต่ถ้าตัดเรื่องของความคุ้นชินนี้ออกไป ทุกคนนึกออกใช่ปะคือมันแทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะว่า รัฐบาลญี่ปุ่นน่ะเขาจะยอมปิดตาข้างเดียวกับเรื่องนี้ คือญี่ปุ่นน่ะโคตรจะแบบเจ้าระเบียบเคร่งครัด แต่ส่วนหนึ่งที่เขายอมปิดตาข้างเดียวก็เพราะว่าเขามองเห็นตัวเลขที่เรียกว่าเม็ดเงินมันมีมูลค่ามหาศาล แล้วผลพลอยได้ที่ไม่ใช่แค่วงการหนัง 18 บวกหรือว่าหนัง AV เท่านั้น มันยังมีธุรกิจที่อยู่รอบๆ ที่มันเกี่ยวข้องทางตรง แล้วก็ทางอ้อมอย่างเช่น ร้านเหล้า บาร์โฮส ธุรกิจอาหารเสริม คือมันต่อยอดไปแบบไม่รู้จบอ่ะ มันก็เลยทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องยอมปิดตาข้างนึง คือโน้ตเอาไว้นิดนึงว่าประวัติศาสตร์หนัง AV หรือว่าหนังโป๊ของประเทศญี่ปุ่นน่ะ มันก็ไม่ได้สวยงามหรือว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรขนาดนั้นนะเขาก็มีปัญหาต่างๆนานาเช่นกัน อย่างเช่นการทารุณกรรมหรือว่าการละเมิดสิทธิล่วงละเมิดต่างๆอ่ะ